เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมาย ห้าสอง
มาถึงคนนี้กันบ้าง คือคุณแมทภีรนีย์เนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่เงียบไปเลย
อืม
คือเหมือนเจ้าตัวอาจจะไม่อยากออกสื่อในช่วงที่อาจจะโดนถาโถมหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็ไปออกช่องยูทูบเบอร์ของสามสาวก้อยนัตตี้ดรีม
ครับ อืม
รายการนี้เขาก็จะแบบเป็นกันเองหน่อยเหมือนพูดแบบพี่สาวน้องสาวเพื่อนสาวพูดคุยกันเมาท์มอยสนุกสนานอะไรอย่างนี้
อา
หลายคนก็เลยอยากจะรู้เรื่องที่ช่วงที่มันถาโถมมันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมเล่าถึงเส้นทางความรักหน่อยนะคะหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าคุณแมทภีรนีย์เนี่ยจริงๆมีข่าวมีแฟนแค่คนเดียวเอง
อืม
ตั้งแต่อยู่ในวงการคุณแมทบอกว่าฉันเคยมีแฟนมาแค่คนเดียวแต่ว่าคนนั้นนะสิบห้าปีคบกัน
โอ้โฮ
นานนะเหมือนตั้งแต่ช่วงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจนเข้าวงการมานะคะแล้วก็เป็นคนติดแฟนพอสมควรสำหรับปัจจุบันก็รู้กันอยู่แล้วนะคะคุณสงกรานต์เตชะณรงค์เนาะเจ้าตัวก็บอกว่าชีวิตก่อนหน้านี้ก็ราบเรียบมาตลอดนะคะไม่มีอะไรต้องเครียดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมันต้องคำนึงถึงทุกอย่างไปเลยเพราะว่าอยู่ช่วงที่
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่หายไป ก็คือหลังจากมีข่าวโดนโจมตีโดนคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็หายไปช่วงนี้คุณแมทก็เริ่มกลับมาละคือช่วงก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวก่อนที่จะหายไปเนี่ยบอกว่าฉันกระพริบตาอะไรก็ผิด
อา เออ
ทำอะไรก็ผิดกระดิกนิ้วอะไรนิดๆหน่อยๆทุกอย่างผิดไปหมดไม่เคยคิดอยากสู้กับใครแต่ว่าเรื่องราวที่มันเจอเนี่ยมันทำให้เจ้าตัวเนี่ยโตขึ้นนะคะไม่มีอะไรถูกหรือผิดอยู่ที่เลือกจะมองกันว่าจะมุมมองไหนเท่านั้นเองเขาก็รู้ตัวเองนะคะสิ่งที่ทำเนี่ยว่าไม่ได้ผิดศีลธรรม
ครับ อืม
เนาะช่วงนั้นถ้าพูดตรงๆก็จะโดนเรื่องว่าแหย่งมาคบซ้อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมช่วงที่เครียดก็ได้คุณสงกรานต์นี่แหละอุ้ยเขามาออกคู่เนี่ยเนาะให้ความสบายใจเช่นเล่นตลกให้ดูปกติคุณแมทเนี่ยไม่ค่อยงอนจะโกรธก็คือโกรธเลยเพราะนางเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว
อา อืม ครับ
เรื่องที่ฝ่ายชายไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยนะคะก็จะอยู่ด้วยกันแต่ว่าถึงแม้อยู่ด้วยกันแต่ว่าคุณสงกรานต์เขามีกิจกรรมของเขาตลอดนะคะถ้าคุณแมทงอนงอไม่ยากคือมีของกิน
เออ นางชอบกินเนาะ
ชอบกินคือมีอะไรของกินก็อ่ะงอได้ไงหายเร็วอะไรอย่างนี้นะคะก็ตอนช่วงหลังๆเงี้ยพอมี
เออ
TikTok เขาก็เล่น TikTok ด้วยกัน
อืม
ได้ไปดูไหมเขาก็ซ้อนมอไซค์นะแต่งตัวเซอร์เซอร์ซ้อนมอเตอร์ไซค์หลายคนก็บอกเออเขาสไตล์เดียวกันแหละเขาเข้ากันได้พากันปีนของปีนเขาอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ เออ ครับ
ทิ้งท้ายคุณแมทภีรนีย์บอกว่าตอนนี้ชีวิตมีความสุขดี ชอบธรรมชาติรู้สึกลงตัว และพอดีหมดทุกอย่างยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่สงกรานต์ไม่ได้เป็นคนแรกๆนี่เป็นไงไม่ได้เป็นคนแรกๆที่เปิดใจคุย
อืม เออ
แต่โอเคมันคลิกคนนี้
ครับ
นะคะคลิกคนนี้แล้วก็คบกันมาได้นะคะ แล้วก็กาลเวลาพิสูจน์ว่าโอเคเขาคบแล้วเขาเข้ากันได้ เขาเป็นคนขยันอดทนตั้งใจและทุ่มเท
อืม
ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ ยังไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจ
เออ เหมือนเราอยู่กับคนคนนี้เรารู้สึกว่ามันสบายใจที่สุด
อืม
เนาะ เอาจริงๆนะคนเราเนี่ยไม่ว่าจะคบหากันคุณผู้ชมสิ่งที่มันอยู่แล้วมันสบายใจเนี่ย
อืม
มันรู้สึกว่ามันแฮปปี้ที่สุดแล้ว
ใช่คือเรื่องของคนสองคนมันอธิบายกันยาก
นะครับ ใช่นะครับ
อืม